ปกตินี้ไปที่ทำงานใช้เวลากี่นาที
ชั่วโมงหนึ่ง
โมงหนึ่ง ดูดินี่จะกี่นาที อันนี้นาฬิกามันเพี้ยนนะมัน 10:22ถ้าปกติก็ต้องถึง 11:22 ใช่ไหม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PIT_START เราไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบขับรถไปทำงานกันมานานใช่ไหมเหตุมันเกิดมาจากนะครับ แฟนของผมเนี่ยเขา เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ขี่มอไซค์ไม่ชอบมอไซค์ด้วยซ้ำไปนะตอนนี้กระเฮี้ยนกระหือรือนะครับอยากที่จะขับมอไซค์ไปทำงานนะครับเอาจริงเนี่ยก็คืออยากขับบิ๊กไบค์เนี่ยไอ้ได้นะครับผมไม่อยากให้เขาขับบิ๊กไบค์ได้นะครับเพราะว่ามันไม่รู้สิมันก็แอบอันตรายแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาก็เลยแบบเฮ้ยเนี่ยถ้าขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานเนี่ยมันจะเร็วหรือเปล่านี่ผมก็เลยมา ทำให้ดูนะครับอันนี้คือเส้นปราบเซียนของเราสมัยก่อนไม่ใช่สิเล่นที่แบบอันตรายมากๆเพราะว่ามันเป็นช่องที่แอบจะโล่งนะมันก็ทำให้เราต้องขับรถเร็วนิดนึงนะครับก็โหเมื่อก่อนนี่ มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะแต่บางทีคนที่แทรกเข้ามาเนี่ยแบบ ปึ๊บมันเส้นเนี้ยช็อตเนี้ยผมตรงเนี้ยผมชนประมาณ 2-3 รอบนะครับสมัยที่ยังขับรถไปทำงานอยู่ก็ ที่ทำงานของเขาเนี่ยอยู่อารีนะครับก็นั่งอยู่ข้างหลังผมนี่แหละผมจะจำลองเหตุการณ์ว่าเฮ้ยถ้าอยู่ต้องขับมอไซค์นะไปทำงานที่อารีนะมันจะใช้เวลาเดินทางนานแค่ไหนนะก็อย่างที่เราบอกนะครับตอนที่เราออกเนี่ยคือเวลาประมาณ 9:22 น.นะครับนาฬิกาตรงนี้มันอาจจะไม่ตรงนะเพราะมันเร็วไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ เอ้ย 9 โมงกว่าๆเอาไม่เป็นไรเราดูจากเวลาจากอันนี้นะฮะปกติเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยคือเดินทางไป BTS อารีเนี่ยก็คือชั่วโมงนึงเดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะครับ ตรงนี้นี่สมัยก่อนผมมาเลี้ยวเข้าทำงานตรงนี้นี่ใช้เวลาแค่ประมาณ9นาทีนะครับจากบ้านผมก็ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ แต่อารีเนี่ยคือมันไม่ตลกด้วยนะเพราะว่า มันไม่ได้ มันร้อนด้วยนะครับรถคันนี้มันไม่ได้เย็นฉ่ำสบายเหมือนแบบ รถเล็กๆนะฮะที่มันแบบไม่มีความร้อนของเครื่องยนต์แต่ R6 เนี่ยก็คงจะไม่เท่าพวกตัวพันนะครับแต่ผมก็ยังเห็นมีบางคนที่ขับบิ๊กไบค์ไปทำงานนะครับสมัยก่อนผมก็เป็นอย่างนั้นแหละนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ เนี่ยมาลองดูนะครับแค่ถึงประมาณจะอ่อนนุชยังไม่ถึงอ่อนนุชนี่ก็โอ้โหเหงื่อเต็มตัวไปหมดแล้วนะครับ โอ้สะพานนี้นี่ ร้อนโคตรเลยครับตอนนี้ยังโชคดีผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรมาด้วยนะหมายถึงว่าไม่ได้ใส่เสื้อคลุมมาเลยลืมนะฮะว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอมันเลย BTS ไปเนี่ยเราจะโดนแดดเต็มๆนะครับมันไม่มีอะไรบังเรานะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมไม่ซีนะครับนานๆจะโดนแดดทีรับวิตามินดีซะหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหพี่คนนี้รับวิตามินดีแบบเต็มที่นะฮะ <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงเอกมัยนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ 15 นาที เกือบๆ 20 นะฮะจากบ้านผมนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมไม่เคยมาเอกมัยตอนเช้ารถโล่งมากนะครับ ผิดกับตอนเย็นเลยนะครับตอนเย็นนี่คือแบบ โอ้โห ติดตั้งแต่ปากซอยเลยครับ ตอนนี้ผมไม่มีแดดมาบัง ไม่ใช่สิ ไม่มีร่มมาบังแดดแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมี BTS มาบัง คือตอนนี้ร้อนมากนะครับ ไม่ได้ใส่เสื้อคลุมมาด้วยนะครับ มันผิดวิสัยไปนิดนึง เฮ้ย ผมรู้สึกว่าทำไมรถผมมันก็ไม่ได้ช้านะ ความเร็วมันก็ 50-60 นะครับ แต่ทำไมมันแซงคนอื่นได้ อ๋อ ไมล์ต่อชั่วโมง โอ้ ตอนเช้าผมไปพยายามปรับเวลาไง มันก็เลยแบบน่าจะไปลั่นโดนปุ่มเปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าความเร็วตอนนี้ประมาณ 60 กิโลเมตร ก็จะประมาณ เอ้ย 60 ไมล์นี่ก็จะประมาณ 100 กิโลเมตร มันให้ความรู้สึกเหมือน 100 มันจะมา 60 ไม่ได้นะครับ มันเร็วแล้วนะครับ ก็เพราะว่าคนข้างหลังผมเนี่ยเขาใส่หมวกที่มันเป็นแบบครึ่งใบที่มีชิวหน้านะครับ มันก็จะโดนลมมากไม่ค่อยได้นะครับ ถ้ารับความแรงที่เกิน100ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะพะเหือพะเหงอออกมานะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเจอกันเป็นปกติสินะ ก็คือเวลารถบรรทุกนะครับ เอา โอ้โห 3 เลนเลยนะครับ รถปูนนะครับ ซ้ายกลางขวา โอ้โห มอไซค์ไม่ต้องแทรกครับอย่างนี้บอกเลย แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ 10 โมง มันก็เลยช่วงเวลาที่ห้ามรถใหญ่เข้ากรุงเทพนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ ทางที่ตรงไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ พี่เวฟคันข้างหน้านี่ ตามจะตาม ฝากตามแนะนำลายหน่อยฮะ แนะนำลายเส้นนี้ ผมไม่เคยมานะครับ ตามได้ไหมลูกพี่ พี่เขาให้ตามนะครับ หรือไม่ให้วะ ให้แหละ ให้ตามอยู่นะฮะ นี่นะฮะ ล่องลายเหมือนมาร์คมาร์เกสหันไปมองด้านซ้ายนะครับ จะมีเรื่องกับกระบะ ไม่ใช่ ดูรถเมื่อถึงแล้วนะครับ อารีเห็นเลขข้างล่างไหม 11.02 นะครับ เร็วกว่า 20 นาทีพอดีเลยนะครับ
เป็นไงเหงื่อออก อยากขับมอเตอร์ไซค์มาทำงานเป็นไงละมึง
ยากยาก จะได้ไม่ต้องเดินไง
เป็นไงมาส่งครั้งเดียวหัวเปียกไปเลยดิ นั่ง BTS มาก็ดีอยู่แล้ว
คืออย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม คือถ้าที่เดินทางของเพื่อนๆเนี่ย ผมว่าถ้ามันใกล้อยู่กับBTS เนี่ย ผมว่าก็มา BTS แล้วมันก็ อาจจะสะดวกกว่านะครับ เพราะมันร้อนจริงๆนะ ถ้าเราเดินทางไกลๆเนี่ย สู้นั่งตากแอร์อยู่ใน BTS ก็ อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีกว่านะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ประหยัดไปมากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราออกมอเตอร์ไซค์ที่มันเป็นไซส์แบบ 125 ซีซี 150 ซีซี เนี่ย ผมว่ามันก็จะประหยัดค่าเดินทางไปได้เยอะพอสมควรเลยนะ โอ้โห เร่งหนีเลยนะครับ โอ้โห ตามไม่ทันยิงนิสสัน GTR คันข้างหน้านะครับ ไม่บูลลี่เดโรสไม่บูลลี่นะฮะ หนีผมไปแล้วนะครับ สุดยอด อ่ะ ถือว่าดีเลยนะครับ ต้องบอกว่าลืมถ่ายตอนออกมานะครับที่ถามความเห็นเขาเลยครับก็ประมาณว่าเป็นยังไงบ้างนะครับที่อยากขับมอเตอร์ไซค์มาร้อนไหมนะครับครั้งเดียวเลยครับพอเลยนะครับที่ผมมาส่งหรือว่าจะขับมาเองครับผมก็ไม่มาส่งแล้วโอ้โห โคตรร้อนเลยนะไปกลับไม่ไหวว่ะคือถ้าขับมาทำงานเองนี่มันก็ยังพอ make sense นะแต่ว่าถ้าออกเช้ากว่านี้มันก็อาจจะไม่ร้อนเท่านี้นะฮะ ผมเนี่ยนับถือใจเพื่อนๆที่ต้องขับบิ๊กไบค์แล้วก็แบบโอ้โหเดินทางไกลมากๆนะหมายถึงว่าแบบใช้เวลาอย่างเงี้ย40 นาทีชั่วโมงนึงในกรุงเทพนะครับ ยอมเลยนะครับคุณแน่นอนมากเลยครับผมยังสมัยก่อนผมยังทำไม่ได้เลยนะครับนอกจากนะครับทำงานเนี่ยทำไม่ได้ถ้าไปหาสาวนี่พร้อมเสมอนะครับร้อนแค่ไหนเราก็ไปนะมันอีกกรณีหนึ่งนะครับมันไม่เหมือนกันนะมันไม่แบบมีทุกวันใช่ไหมมันนานๆทีอะไรอย่างงี้แต่ว่าทำงานเนี่ยมันทำทุกวันเราก็ต้องไปทุกวันนะเดือนหนึ่งนี้มันมี20-22 วันที่เราต้องเดินทางไปทำงานนะโอ้โหแล้วเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะผมจะมีเรื่องที่จะถามเพื่อนๆนิดนึงนะฮะก็คือตอนนี้ ใครมีแฟนนะครับหรือว่าแฟนก็ได้แฟนหรือว่าคนที่คุยเนี่ยขับบิ๊กไบค์หรือว่าแบบอยากขับบิ๊กไบค์มั้ยแล้วเราไม่อยากให้ขับเราจะมีคำพูดยังไงที่จะพูดให้เขาแบบสักทีเถอะว่ะแต่ตอนนี้มันเหมือนแบบเฮ้ยคือเมื่อก่อนนางไม่ได้แบบอยากจะขี่บิ๊กไบค์เลยนะเว้ยแบบไม่มีเลยแม้กระทั่งแบบตอนเราจีบอ๋อขับบิ๊กไบค์เหรอไม่อยากนั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยกลัวด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เฮ้ยเป็นอะไรวะอยากขี่เองกลายเป็นลำบากเราต้องไปหาที่เรียนของ YRA ให้ของ Yamaha อย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่มีเวลาไปเรียนครับซึ่งไปเรียนมาแล้วด้วยนะครับได้ใบขับขี่มาแล้วนะแต่ว่าเป็นได้แบบรถ automatic นะยังไม่ได้เรียนแบบรถมีเกียร์ซึ่งผมก็เลยยังไม่อยากจะดันให้มันขับรถได้เพราะมันอันตรายสำหรับผมนะผมมองว่ามันอันตรายเพราะว่าแต่ทำไมเราขับเองไม่อันตรายวะฝากถามเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนๆมีวิธีแก้ไขยังไงหรือว่าวิธีแนะนำยังไงนะครับเพราะว่ามันฟังผมเนี่ยมันผมพูดไปเดี๋ยวมันไม่ฟังหรอกนะมันฟังแต่คนอื่นนะครับมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครมีวิธีแนะนำให้หน่อยว่าเฮ้ยบอกไงดี เพื่อที่ให้แฟนเรา มันอันตรายอ่ะใช่ไหมเขาก็แบบเฮ้ยไม่เอาก็ไม่เร็วหรอกเนี่ยมันจะมีคำเถียงเราไง เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ผมเสียวเหลือเกินตอนนี้ผมเอาทะเบียนออกมาก่อน เอาทะเบียนออกมาก่อนเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับถ้าไม่เห็นมองอะไรวะพี่มองว่าผมจะรอดไหมผมมีกระจกเว้ย นี่ถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับจะได้เห็นกันชัดๆนั่นแหละครับเห็นยังครับแต่ผมว่าเขาน่าจะไปเน้นที่คนที่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกผู้โดยสารที่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมากกว่านะ หวังว่านะฮะ ก็คงงั้นแหละนะครับไม่งั้นน่าจะตั้งด่านไปแล้วเพราะว่าอย่างนี้มันสกัดรถไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าผมแบบอยากบิดออกไปเต็มที่เลยเนี่ยพี่แกก็หยุดผมไม่ทันอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่นะตอนนี้คือแบบเฮ้ยเพื่อนๆมา ถ้าได้ก็คือแบบโอ้โหถ้าพี่จับผมก็ อ้าวผมก็ต้องยอมอ่ะนะฮะแต่อยู่ที่ว่าจะเรียกหรือเปล่าเลยครับ ไฟเขียวแล้วด้วยเดี๋ยวเราดูกันผมว่าเขาเห็นผมมานานแล้วนะครับต้องรอผมมานานเฮ้ยอะไรเนี่ยยกมืออย่างนี้คืออ๋อไปเลยเหรอไปเลยใช่ไหม โอ้โห เสียวเลยถ้าอันนี้คือกวักขึ้นอย่างนี้คือไปเลยใช่ไหม แล้วถ้ากวักต้องถ้าเข้ามานี่คือยังไงจอดอ๋อจะทำน่าจะทำมือแบบจอดจอดจอดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เข้ามานี่ กวักขึ้นกับกวักลงไม่เหมือนกันนะฮะโอ้รอดนะฮะวันนี้รอดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมติดกระจกนะฮะนี่ก็อุ่นใจเหมือนกันนะฮะ ทำให้แบบปลอดภัยด้วยนะครับถึงจะไม่เท่เท่าไหร่ก็เหอะนะครับมันก็นิดนึงนะครับตอนถ่ายรูปบางทีแบบถ้าไปจอดคันที่เขาแบบไม่มีกระจกอ่ะมันก็จะไม่จับเท่าเขานะครับของเราจะสู้ไม่ค่อยได้โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับเดินทางไปกลับเนี่ยวันนี้ก็ร่วมโอ้เกือบ ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับก็นานอยู่เหมือนกันนะครับแอบร้อนแต่ว่าเนี่ยขากลับมันก็จะรถไม่ติดเท่าขาไปแต่ว่าผมออกเย็นแล้วด้วยเอ้ยออกสายแล้วด้วยรถมันก็เลยไม่ติดเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวยังไงอุ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษเมื่อกี้ผมมาเร็วไปนิดนึงโอ้โหมัวแต่พูดนะฮะขอโทษจริงๆเมื่อกี้มิได้ตั้งใจ โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับใน Channel PIT_START ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเอ้ยกดไลค์ให้หน่อยดิแบบอย่างน้อยมันก็แบบจะได้แบบ recommend ให้คนดูคลิปเราไม่รู้จะดูกันถึงตอนนี้หรือเปล่าที่แบบดูอยู่นะฮะถ้าได้ดูอยู่ก็นิดนึงกดไลค์ในคลิปอีกทีนึงก็พอนะครับไม่ต้องแชร์หรอกนะฮะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ